ตอนนี้ผลงานปริ้นออกมาครบถ้วนหมดทุกคนแล้วนะครับ เดี๋ยวรอน้องๆมารับก็ present อืมเดี๋ยวจะ present กันแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวครูพลอยจะ present ตัวหมูนี้ให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วเผื่อว่าช่วงเที่ยงเรามีเวลาเตรียมนิดหน่อย แล้วก็ present กันตอนบ่าย เดี๋ยวอาจารย์สามท่านจะนั่งตรงนี้เลย แล้วก็ได้ดูผลงานจริงด้วย แล้วก็ดูแนวคิดของพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะครูพลอยนะคะ เดี๋ยววันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะเรียนนะคะ คือจบคอร์ส วันนี้ผลงานปริ้นของเด็กๆเนี่ยก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยสวยงามนะคะ คิดว่าทุกคนเห็นแล้วก็น่าจะรู้สึกภาคภูมิใจกับมันได้อย่างเต็มที่ ช่วงเช้าวันนี้เดี๋ยวครูจะ present character ของครูด้วยให้นักเรียนได้ฟังก่อนนะคะ ก่อนที่ นักเรียนจะได้ present งานของตัวเองต่อไป พร้อมกับรับคอมเมนต์ของคณะอาจารย์ที่เราเรียนเชิญมาเป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่แหกออกไปจากนั้น เกิดอยากระบายช้างอ่ะเราวาดช้างได้เราวาดหมูได้แล้วลองมารวมกันเป็น
น่ารักน่าจะแบบ friendly อะค่ะ
อะไร ครับ ถ้าเกิดตัวนี้นะครับ
แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
เรื่องเบื้องต้นก็คือ shape หรือว่าอะไรพวกเนี้ยพอมันเป็นเลขาคณิตเนาะมันก็สามารถ
การแบบ ถ้าเกิดเชื่อในตัวเองมันก็จะทำได้
ดูดี
การทำขึ้นโมเดล นะครับการการขึ้นโมเดลความจริง
หนูจะซื้อน้ำแอปเปิ้ลมากินค่ะ
มันเป็นสิ่งที่หนูเห็นหมีติดโบแสดงว่าเขาเป็นผู้หญิงป่ะคะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นลายที่เคยเห็นหรือว่าเป็นลายที่หนูคิดขึ้นมาเอง
ขยายไปอ่ะ สมมติสูงเท่าหนูเลย จริงๆอันเนี้ยสามารถไปตั้งแบบหน้าคาเฟ่ได้สบายเลยนะ
ว่าเก่งมากๆแล้วแหละที่ที่ทำออกมาได้ขนาดนี้เพราะว่าตอนที่แปะโกที่ยังไม่ ยังไม่ได้ทำอะไรทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำครับ ก็
ตัวกล่องอะไรนะกล่องน้ำผลไม้น่ารักมาก ครับก็เด็ก ยังรายละเอียดได้ขนาดนี้ลองใส่ใจเรื่องรายละเอียดมากขึ้นงานก็จะน่ารัก
จะเป็นใบ cover ค่ะ ตอนที่หนูออกแบบไว้ มันจะติดอยู่บนหัว แต่ว่าตอนวาดจริงมันปั้นค่อนข้างยากค่ะก็เลยเอาออกไป
มีชื่อมีมีบรรยากาศที่อยู่ว่าน้องอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างดีเลยแล้วก็ที่ชอบที่สุดน่าจะชอบที่เอาสิ่งของที่เราอยากได้เนาะ
ครับไป ต่อยอดทำเพิ่มไม่ได้เนอะมันเหมือนกับทุกคนที่ที่บอกแล้วก็
ความอ่อนช้อยจะโค้งเยอะนะครับ ผมก็เลยเอาตัวละครหญิงแล้วก็มังกรมาผสมกันครับเป็นอันดับแล้วก็มังกรที่อาจจะใช้ตรงเป็นส่วนเขา
งานก็จะถึงปลายทางได้ ประมาณนี้ครับส่วนถ้ จะข้อเสนอแนะสำหรับพี่พี่อาจจะรู้สึกว่าพอมันเล็ก คือโมเดลชิ้นมันเล็กไปหน่อย detail มันอาจจะ
ดำมาฝังตัวอยู่ในประเทศเราเนี่ยประมาณสามเดือนนะครับก่อนการผลิต
แล้วพอวันมาตอนนั้นครูบอกว่าเออมาทุกคนเสร็จวันนี้นะ
อ่าฮะ
จริงๆตัวเนี้ยตอนที่ดูแบบงานทั้งหมดอะก็เป็นหนึ่งตัวที่ชอบนะเพราะว่า อ่า
เราเก็บอะไรที่ไหมเก็บที่ห้าง หรอ ก็ เอ่อ ถามว่าดีนะโอเคมันเป็น ทำซีรีส์นี้ออกมาอีกก็ได้ ถ้าสมมติเป็นเพื่อน
ได้เลยค่ะ ก็คือน้องจะมีชื่อว่ากระตานะคะ เป็นคำว่ากระต่ายแล้วก็ดีไซน์แรกของน้องเลยค่ะ ก็คือไอเดียของหนูก็คือหนูเป็นคนที่ชอบดูการแสดง
happy ดีแบบเออโอเคน้องมีเหมือนมี step การคิดแต่ว่าส่วนเรื่องของโมเดลก็
เราชอบชอบเนื้อหา ชอบเนื้อหามากๆขนาด สอนอยู่ในระดับมหาลัยอ่ะ
อารมณ์อะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ความรู้สึกที่ สบายใจ ค่ะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านมากเลยนะครับ
จริงๆก็ดีใจนะคือบอกว่า โหวันนี้คือเห็นเด็กแปดขวบทำ ทรี ดี โมเดลอ่ะ เกิดมาเอาตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมโตมาจนถึงปูนนี้เลยเนี่ยผมก็เพิ่งบอกเฮ้ย เออมันพัฒนาแบบโลกเรามันพัฒนาได้ถึงขั้นแบบ เด็กแปดขวบทำได้แล้วอะก็ก็น่าดีใจนะดีใจที่แบบมีที่นี่มาด้วยดีใจที่พัดชวนมาด้วย เออได้เห็นอะไรแบบ เยอะแยะเลยแหละว่าแล้วก็ได้รู้ว่า เด็ก เจนเนี้ยรุ่นเนี้ยเขาไปถึงไหนกันละเออเอาจริงๆก็ตื่นตาตื่นใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเติ้ลมากเลยครับ
ยินดีมากครับยินดีมากครับ
คุณเติ้ลจาก Happy Virus อ่าที่มาช่วยคอมเมนต์ให้น้องๆในวันนี้นะครับ
ครับ ครับก็ขอบคุณที่อาจารย์เชิญมามากนะครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่เห็นน้องๆเขาทำงานกันแบบค่อนข้างมืออาชีพแล้วก็เด็กอายุเท่านี้สามารถทำงานได้ได้ค่อนข้าง professional มากครับก็ยินดีมากครับอย่าลืมมาเรียนคอร์สนี้นะครับเพราะว่าทำให้เด็ก มีความเป็น professional มากขึ้นในด้าน art มาก
ขอบคุณด็อกเตอร์มากเลยนะครับ
โอ้ครับ
ด็อกเตอร์แอคนะครับจาก Pineapple
ครับ
Print Place
วันนี้ก็สนุกมากครับได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ เด็กๆก็มีความสามารถกันครับ แปดขวบสิบขวบสิบสองขวบถือว่า มีทักษะมี skill ในระดับที่ดีแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วกับการเรียน arttoy นะคะ เราก็ได้เรียนทั้ง ทู ดี แล้วก็ ทรี ดี ด้วย สุดท้ายเราก็ได้ปริ้นงานออกมาเป็นหน้าตา จับต้องได้แบบนี้นะคะ ก็ได้หลาย ๆ ท่านที่ร่วมมือร่วมใจกันทำให้คอร์สนี้สำเร็จนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปกครองแล้วก็น้อง ๆ ทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ถึงแม้ว่าครั้งสุดท้ายอาจจะใช้เวลาในการรอนานนิดนึง เนื่องจากการปริ้นเนี่ยต้องใช้เวลานะคะ อย่างตัวเนี้ยตั้ง สิบ ชั่วโมงเนี่ยนะ แต่วันนี้เราก็ได้ผลลัพธ์ที่ทุกคนภูมิใจกัน แล้วก็ได้ฟังน้องๆมา present ครูในฐานะผู้สอนคนหนึ่งก็ดีใจมากเลย แล้วก็ภูมิใจกับทุกคนนะคะ หวังว่าความรู้ที่ได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ไม่ว่าในวันใดวันหนึ่ง หวังว่าจะได้เจอกันอีก สวัสดีค่ะ